สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็จะพามาดู พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่ ทะลุซุ้มนะทะลุซุ้ม ก็เป็นของบรรพบุรุษนะครับ เก่าเก็บมา เพิ่งมาพบเจอ ก็เลยต้องมาศึกษาดูหน่อยว่า ลักษณะของ พระพิมพ์ต่างๆนะครับ เข้าเขากับเซียนพระที่ลงใน YouTube ไว้บ้างไหมนะฮะ พิมพ์ก็ ก็ตรงๆนะครับกับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนมวลสาร การก่อให้เกิดแคลไซต์หรือแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยนะครับ ก็คือเกิดจากแคลเซียมบวกกับน้ำบวกกับคาร์บอนไดออกไซด์ นะ เวลามันอยู่ในความชื้นพระอยู่ในความชื้นเกิดแคลเซียมนะครับอยู่ในความชื้นก็จะ เกิด เหมือนหินงอกนะฮะเหมือนหินงอกในถ้ำ นะเมื่อเจอความชื้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ ก็มีพื้นเป็นอย่างนี้นะครับ องค์เดียวกันกับที่ขึ้นตอนต้นเลยนะครับแต่เราส่องเยอะปุ๊บเราจะเห็นพื้น ที่ปกคลุมไปด้วย แคลไซต์นะครับแล้วก็มีมวลสารนะฮะ มีมวลสาร ที่ มีทั้งโผล่ออกมานะครับแต่สีดำสีน้ำเงินเทานะ ที่เห็นเป็นจุดๆนะครับนี่เป็นมวลสาร แล้วก็มีอีกหลายอย่างครับ ลักษณะขององค์พระที่ มีบาดาลเนี่ยก็จะมีลักษณะของ เอ่อแตก ยุบ ย่น โป่งนะ งอกนะแตกยุบย่นงอกอะไรพวกนี้นะฮะไม่กี่ครั้งเราก็เพิ่งมาศึกษานะครับ ก็เห็นนะครับนี่มีคราบนะครับคราบ ของน้ำมันตังนิ้วหรือเปล่านะ แล้วก็ คราบต่างๆของเกสรหรือคือมันจะมี คือพระเนี่ยนะครับด้วยอายุที่ ยาวนานด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นนะครับ ก็คงจะมีลักษณะ แบบนี้แหละครับ นะ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงของมวลสารที่เกิดขึ้นนะ นะแล้วก็ความแข็ง นะครับเมื่อจับเกาะกันนานๆเนี่ย จะมีความแข็ง แต่หนึบนุ่มนะจับดูก็จะรู้เลยครับว่าไม่ใช่แข็งเหมือน ปูนหรือแข็งเหมือนเปลือกเหล็กอย่างนี้นะหรือแข็งเหมือนอะไรพวกนี้เราไม่รู้แต่ว่า จับแล้วรู้สึกได้นะครับว่ามีลักษณะที่แตกต่างออกไป นี่ก็เห็นมวลสารนะครับ มีอะไรบ้างผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับมีเยอะแยะไปหมด ที่แน่ๆก็จะมี กำแพงซุ้มกออย่างนี้นะ ที่ว่ามีนะฮะนี่มีมวลสารต่างๆสวยครับองค์นี้ สภาพยัง สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ตามอายุนะตามอายุ นะ ก็ ถ้าดูด้วย กล้องส่องพระดูก็ใกล้ๆก็ ดูแล้วเพลินดูแล้วเพลิน นะครับ นี่ด้านข้างนะครับด้านข้าง การตัดการกดการรอยลึกความคมความเข้มนี่มันก็อาจจะแตกต่างกันไป ตามลักษณะของการทำด้วยมือนะครับ พระสมเด็จสมัยนั้นก็คงทำด้วยมือ แฮนด์เมดนะครับไม่ได้ทำด้วยเครื่องจักร นะ ก็เลยทำให้เราเห็นเนี่ยเป็น ตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบเท่าไหร่นะส่วนข้างหลังนี่ครับเขาไม่ได้แตก เขาบอกแตกเป็นแบบลายหินอ่อนนะครับเขาไม่ได้แตกออกมากนะครับแสดงว่า เนื้อยังประสานกันได้ดีนะครับตัวเนื้อ วัตถุที่ใช้นะครับมวลสารที่ใช้เนี่ยยังประสานกันได้ดี ก็มีความแตกบ้างนะครับแต่แตกออกแบบ ไม่เด่นชัดส่วนดินสอพอก็ปรากฏให้เห็นนะครับเพราะว่า เขาก็คงไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะก็จะเป็นผงที่ฝังอยู่ในเนื้อ ลักษณะของมวลสารนั้นก็จะเป็นแบบ โผล่ออกนะยุบแยกส่วนนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ก็ยังไงก็ มาช่วยกันชมครับผมว่าสวยดีนะสวยดี นะเนื้อมวลสารครบ พิมพ์ให้ นะพิมพ์ให้ แล้วก็ มีความชื้นมีความหนึบมีความนุ่มมีกลิ่นหอมนิดๆนะฮะ ก็ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ